เคล็ดลับที่แปด เติบใหญ่ขึ้นในพระเยซู พระคัมภีร์เรียกการเปลี่ยนแปลงจิตใจที่ทำให้เราได้เป็นบุตรของพระเจ้าว่า การบังเกิดใหม่ พระคัมภีร์ยังเปรียบเทียบการบังเกิดใหม่นี้กับการแตกหน่อของเมล็ดดีที่ชาวนาหว่านลงไป ในทำนองเดียวกันผู้ที่กลับใจใหม่ในพระคริสต์เปรียบเหมือนทารกแรกเกิด เพื่อจะจำเริญขึ้น เป็นชายและหญิงในพระเยซูคริสต์ หนึ่ง เปโตรบทที่สองข้อที่สอง เอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่สิบห้า ดังเมล็ดดีที่หว่านลงในทุ่งนา เจริญงอกงามขึ้น และเกิดผล อิสยาห์กล่าวว่า คนจะเรียกเขาว่าต้นก่อหลวงแห่งความชอบธรรม ที่ซึ่งพระเจ้าทรงปลูกไว้เพื่อพระองค์จะทรงสำแดง พระสิริของพระองค์ อิสยาห์บทที่หกสิบเอ็ดข้อที่สาม ดังนั้นจึงได้มีการนำเรื่องราวชีวิตในธรรมชาติมาใช้เป็นตัวอย่าง เพื่อช่วยอธิบายให้เราเข้าใจกับความจริงที่ลึกลับของชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ ปัญญาและความสามารถทั้งหมดของมนุษย์ไม่อาจทำให้เกิดชีวิตเล็กที่สุดในธรรมชาติได้ ทั้งพืชหรือสัตว์จะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยชีวิตที่พระเจ้าทรงประทานให้เท่านั้น เช่นเดียวกันชีวิตฝ่ายวิญญาณจะบังเกิดขึ้นในหัวใจมนุษย์ได้ก็ด้วยชีวิตที่มาจากพระเจ้า ถ้ามนุษย์ไม่ได้บังเกิดใหม่จากเบื้องบน เขาจะมีส่วนในชีวิตซึ่งพระคริสต์เสด็จมาประทานให้ไม่ได้ ยอห์นบทที่สามข้อที่สาม การเติบใหญ่ขึ้นจะมีลักษณะเหมือนเช่นกับการมีชีวิต พระเจ้าทรงเป็นผู้กระทำให้ดอกตูมนั้นบาน และจากดอกทำให้เกิดเป็นผล ด้วยอำนาจของพระองค์ที่จะทำให้เมล็ดเกิดขึ้น เป็นลำต้นก่อน ภายหลังก็ออกรวง แล้วก็มีเมล็ดข้าวเต็มรวง มาระโกบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบแปด และผู้เผยพระวจนะโฮเซอา กล่าวถึงชนชาติอิสราเอลว่า เขาจะเบิกบานอย่างดอกพลับพลึง เขาจะเจริญขึ้นเหมือนอุทยาน จะออกดอกเหมือนเถาองุ่น โฮเซยาบทที่สิบสี่ข้อที่ห้าถึงเจ็ด และพระเยซูทรงบัญชาให้เราพิจารณาดอกไม้ว่ามันงอกเจริญขึ้นอย่างไร ลูกาบทที่สิบสองข้อที่ยี่สิบเจ็ด ต้นพืชและดอกไม้ไม่อาจงอกงามขึ้นด้วยการใส่ใจ หรือความร้อนใจ หรือความพยายามของมันเอง แต่จะเจริญเติบใหญ่ขึ้นได้ด้วยสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้เพื่อเลี้ยงดูชีวิตของมัน เด็กไม่อาจขยายรูปร่างของตนให้ใหญ่ขึ้นได้ด้วยความห่วงใย หรือด้วยพละกำลังของตนเอง ชีวิตฝ่ายวิญญาณของท่านไม่อาจเติบใหญ่ขึ้นได้จากความทุกข์ร้อนใจ ความกังวลหรือความพยายามของตัวท่านเอง ต้นพืช เด็ก เติบใหญ่ขึ้นด้วยการรับสิ่งต่างๆรอบตัว ที่รับใช้ชีวิตของเขาทั้งหลาย ซึ่งได้แก่อากาศ แสงแดดและอาหาร ธรรมชาติให้ของขวัญเหล่านี้แก่ทั้งพืชและสัตว์ ในทำนองเดียวกัน พระเจ้าทรงประทานสิ่งเหล่านี้ให้แก่ทุกคนที่วางใจในพระองค์ พระองค์ทรงเป็นความสว่างเป็นนิจของเขา เป็นดวงอาทิตย์และเป็นโล่ อิสยาห์บทที่หกสิบ ข้อที่สิบเก้า สดุดีบทที่แปดสิบสี่ ข้อที่สิบเอ็ด พระองค์ทรงเป็นเหมือนน้ำค้างแก่อิสราเอล เป็นเหมือนฝนที่ตกบนหญ้าที่ตัดแล้ว โฮเซยาบทที่สิบสี่ ข้อที่ห้า สดุดีบทที่เจ็ดสิบสอง ข้อที่หก พระองค์ทรงเป็นบ่อน้ำพุแห่งชีวิต เป็นอาหารของพระเจ้าที่ลงมาจากสวรรค์และประทานชีวิตให้แก่โลก ยอห์นบทที่หก ข้อที่สามสิบสาม เมื่อพระเจ้าทรงประทานพระบุตรของพระองค์มาเป็นของขวัญที่ไม่อาจจะประเมินค่าได้ พระองค์ได้ทรงโอบล้อมโลกทั้งใบนี้ไว้ด้วยบรรยากาศแห่งพระคุณ เหมือนกับอากาศที่กระจายอยู่รอบโลก ทุกคนที่เลือกหายใจด้วยบรรยากาศที่ให้ชีวิตนี้ จะมีชีวิตและเติบใหญ่ขึ้น เป็นชายและหญิงในพระคริสต์ เช่นเดียวกับที่ดอกไม้หันเข้าหาดวงอาทิตย์ เพื่อแสงสว่างจะช่วยดอกไม้นั้นงดงามและสมดุลอย่างบริบูรณ์ เราจึงควรหันไปยังดวงอาทิตย์แห่งความชอบธรรม เพื่อแสงสว่างจากสวรรค์จะส่องลงมายังเรา เพื่ออุปนิสัยของเราจะได้พัฒนาขึ้นจนเป็นเหมือนพระฉายาของพระคริสต์ พระเยซูทรงสอนเรื่องเดียวกันนี้ เมื่อพระองค์ตรัสว่า จงเข้าสนิทอยู่ในเรา และเราเข้าสนิทอยู่ในท่าน แขนงจะเกิดผลเองไม่ได้ นอกจากจะติดอยู่กับเถาฉันใด ท่านทั้งหลายก็จะเกิดผลไม่ได้ เพราะถ้าแยกจากเราแล้ว ท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่สี่และห้า ท่านจะต้องพึ่งพระคริสต์เพื่อชีวิตของท่านจะบริสุทธิ์ เหมือนเช่นกิ่งที่ต้องพึ่งลำต้น เพื่อจะงอกและเกิดผล หากท่านแยกตัวเองออกจากพระองค์ ท่านจะไม่มีชีวิต ท่านไม่มีอำนาจต่อต้านการทดลอง หรืออำนาจที่จะเจริญขึ้นในพระคุณและความบริสุทธิ์ จงเข้าสนิทกับพระองค์ แล้วท่านจะรุ่งเรือง จงหล่อเลี้ยงชีวิตของท่านจากพระองค์ เพื่อท่านจะไม่เหี่ยวเฉาหรือไร้ผล ท่านจะเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ มีคนมากมายคิดว่าเขาต้องทำบางอย่างด้วยตัวเอง พวกเขาวางใจพระคริสต์ที่ให้อภัยความบาป แต่บัดนี้เขาใช้ความสามารถของตนเอง เพื่อดำรงชีวิตให้ถูกต้อง แต่ความพยายามเหล่านี้จะล้มเหลว พระเยซูตรัสว่า แยกจากเราแล้ว ท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย การเติบใหญ่ขึ้นในพระคุณ ความสุขของเรา การทำงานที่เกิดประโยชน์ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น อยู่กับการเข้าร่วมเป็นหนึ่งกับพระคริสต์ โดยการติดต่อกับพระองค์ทุกวัน ทุกชั่วโมง ซึ่งเป็นการติดสนิทกับพระองค์เพื่อที่เราจะเติบใหญ่ในพระคุณได้ พระองค์ไม่ได้เป็นเพียงผู้บุกเบิกความเชื่อของเราเท่านั้น แต่ยังทรงเป็นผู้ทำให้ความเชื่อของเราสมบูรณ์ พระคริสต์ทรงเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลาย และทรงเป็นอยู่ตลอดกาล พระองค์จะทรงอยู่ร่วมกับเรา ไม่ใช่ที่จุดเริ่มต้น และที่จุดสุดปลายเท่านั้น แต่ตลอดทุกย่างก้าว กษัตริย์ดาวิดตรัสว่า ข้าพเจ้าตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าข้าพเจ้าเสมอ เพราะพระองค์ประทับทางเบื้องขวาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงไม่หวั่นไหว ท่านถามใช่หรือไม่ว่า ข้าพเจ้าจะติดสนิทกับพระคริสต์ได้อย่างไร ก็ด้วยวิธีเดียวกันกับที่ท่านได้ยอมรับพระองค์ตั้งแต่ต้น เหตุฉะนั้นเมื่อท่านได้รับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว ฉันใดจงปฏิบัติพระองค์ด้วยฉันนั้น คนชอบธรรมจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อ โคโลสีบทที่สองข้อที่หก ฮีบรูบทที่สิบข้อที่สามสิบ แปด ท่านมอบถวายตัวท่านเองให้พระเจ้าแล้ว เพื่อให้เป็นของพระองค์ทั้งหมด เพื่อรับใช้และเชื่อฟังพระองค์ และท่านรับพระคริสต์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่าน ท่านไถ่บาปของท่านเองด้วยตัวของท่านเองไม่ได้ หรือเปลี่ยนแปลงจิตใจของท่านเองไม่ได้ แต่ท่านเชื่อว่า โดยการมอบถวายตัวท่านเองให้พระเจ้าแล้ว พระองค์ทรงกระทำการทั้งหมดนี้ให้ท่านโดยเห็นแก่พระคริสต์ โดยความเชื่อท่านเป็นของพระคริสต์แล้ว และโดยความเชื่อท่านจะเติบใหญ่ขึ้นในพระองค์ ทั้งจากการมอบให้และการรับ ท่านจะต้องมอบทุกสิ่ง รวมทั้งจิตใจ ความตั้งใจและการรับใช้ของท่าน มอบถวายตัวท่านเองให้พระองค์ โดยเชื่อปฏิบัติตามข้อกำหนดทั้งหมดของพระองค์ และท่านจะต้องยอมรับทั้งหมด คือพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเต็มล้นด้วยพระพรทั้งหมด ให้เข้ามาสถิตในดวงใจของท่าน เพื่อเป็นกำลังของท่าน เป็นความชอบธรรมของท่าน เป็นพระผู้ช่วยนิรันดร์ของท่าน และพระองค์จะทรงประทานอำนาจให้แก่ท่าน ที่จะเชื่อปฏิบัติตามได้ จงถวายตัวของท่าน ให้พระเจ้าทุกเช้า ให้เป็นงานแรกที่ท่านทำ ให้อธิษฐานว่า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดรับข้าพระองค์ให้เป็นของพระองค์ทั้งหมด ข้าพระองค์ขอวางแผนการทั้งหมด ของข้าพระองค์ไว้ที่เบื้องพระบาทของพระองค์ โปรดใช้ข้าพระองค์ในพระราชกิจของพระองค์ในวันนี้ ขอทรงโปรดสถิตอยู่กับข้าพระองค์ และโปรดให้งานทั้งหมดของข้าพระองค์อยู่ในพระองค์ นี่คือสิ่งที่เราต้องทำทุกวัน ท่านจะต้องมอบถวายตัวให้พระเจ้าทุกเช้า มอบถวายแผนการทั้งหมดของท่านให้พระองค์เพื่อจะทำให้สำเร็จ หรือล้มเลิกไปตามการทรงนำของพระองค์ ด้วยประการฉะนี้ ท่านจะมอบถวายชีวิตของท่านให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าทุกวัน และชีวิตของท่านจะถูกปั้นแต่งให้เหมือนชีวิตของพระคริสต์ได้มากยิ่งขึ้น
ชีวิตในพระคริสต์จะเป็นชีวิตที่สุขสบาย จะเป็นชีวิตที่จะไม่ตื่นเต้น แต่ว่าจะมีความวางใจที่เชื่อถือและก็สงบสุข ความหวังของเราไม่ได้อยู่ที่ตัวของเราเองนะ แต่ว่าอยู่ในพระคริสต์ ความอ่อนแอของเราประสานเข้ากับพละกำลังของพระองค์ ความโง่เขลาของเราประสานเข้ากับพระปัญญาของพระองค์ ความบอบบางของเราประสานเข้ากับอำนาจที่ยั่งยืนของพระองค์ ดังนั้นเราจึงไม่ควรที่จะมองที่ตัวเราเอง อย่าให้สมองของเราคิดแต่เรื่องของตัวของเราเอง แต่ให้มองไปยังพระคริสต์เลย แล้วก็ให้ความคิดของเรานั้นพักพิงอยู่ในความรักของพระองค์ ในความงดงาม ความดีรอบคอบที่อยู่ในพระลักษณะของพระองค์ ก็ขอให้จิตวิญญาณเนี่ยใคร่ครวญอยู่เสมอถึงเรื่องของการละทิ้งตนเองของพระคริสต์ การที่เราจะถ่อมตนของพระคริสต์ ความบริสุทธิ์ ความศักดิ์สิทธิ์ในบุคลิกของพระองค์ ความรักที่ไม่มีรักใดจะมาเปรียบได้ของพระองค์ เราก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงจนเป็นเหมือนกับพระคริสต์ได้ด้วยการรักพระองค์ เราทำตามแบบอย่างของพระองค์ แล้วก็พึ่งพิงในพระองค์อย่างเต็มที่ พระเยซูได้ตรัสเอาไว้ว่า จงให้เข้าสนิทอยู่ในเรา ข้อความอันนี้จะให้แนวคิดในเรื่องของการพักผ่อน แล้วก็ความมั่นคง ความมั่นใจ พระองค์เนี่ยจะเชิญชวนเราต่อไปว่า เหมือนในมัทธิวบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบแปด กล่าวว่า จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข หรือในสดุดีบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อ เจ็ด และอิสยาห์บทที่ สามสิบ ข้อ สิบห้า ที่กล่าวในทำนองเดียวกันบอกว่า จงสงบอยู่ต่อพระเจ้า และเพียรรอคอยพระองค์อยู่ ในอิสยาห์ก็ให้ความมั่นใจว่ากำลังของเจ้าจะอยู่ในความสงบและความไว้วางใจ พระคำเหล่านี้กำลังจะบอกเราว่าการพักผ่อนนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่การทำอะไร หรือไม่ทำอะไร เพราะในคำเชื้อเชิญของพระผู้ช่วยให้รอด การพักผ่อนที่พระองค์ทรงสัญญาจะประทานให้นั้น ก็จะมีคำร้องเรียกให้ทำงานรับใช้ด้วย เหมือนในมัทธิวบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบเก้า ที่บอกว่า จงเอาแอกของเราแบกไว้ ท่านทั้งหลายจะได้พัก เราจะเห็นว่าพระคำอันนี้บอกว่า จิตใจที่พักพิงอยู่ในพระคริสต์อย่างเต็มที่ จะทำงานรับใช้พระองค์ ด้วยความจริงใจ และก็จริงจังมากที่สุดเลย ถ้าเราปล่อยให้ความคิดของเราหมกมุ่นอยู่กับตัวเราเอง ความนึกคิดของเราก็จะหันออกไปจากพระคริสต์ พระผู้ทรงที่จะเป็นแหล่งกำเนิดของพละกำลังและก็ชีวิต เพราะฉะนั้นซาตานเขาก็จะคอยพยายามเสมอเลยที่จะหันเหความสนใจของเราให้ออกไปจากพระผู้ช่วยให้รอด เพื่อที่จะกีดกันจิตวิญญาณไม่ให้เข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับของพระคริสต์ แล้วก็จากการสื่อสารของพระองค์ ความสุขสำราญของทางโลก ความกังวล ความยุ่งเหยิง ความเศร้าโศกในชีวิต ความผิดของคนอื่น และความไม่สมบูรณ์ของตัวเราเอง ซาตานก็จะใช้เรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือทั้งหมดนี้เพื่อที่จะหันเหความคิดของเรา เพราะฉะนั้นจงอย่าให้ซาตานเนี่ยได้ใช้เล่ห์กลของมันเพื่อทำให้เราเนี่ยหลงไป ก็มีคนเยอะเหมือนกันที่มีความคิดที่รอบคอบ และมีความปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในพระเจ้า พวกคนเหล่านั้นมักจะถูกมารชักนำให้หมกมุ่นอยู่กับความผิดพลาด ความอ่อนแอของตัวเขาเองอยู่เสมอเลย ซาตานเขาหวังที่จะได้ชัยชนะ โดยการที่ทำให้เขาแยกตัวเองออกไปจากพระคริสต์ เราก็จะต้องไม่เอาตัวเราเองเป็นศูนย์กลาง ความหมกมุ่นที่อยู่กับความกังวล ความกลัวต่างๆ ว่าเราจะได้รับความรอดหรือเปล่า เรื่องทั้งหมดนี้จะหันเหเราให้ออกไปจากแหล่งกำเนิดของเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องมอบการดูแลจิตวิญญาณของเราเนี่ยให้กับพระเจ้า วางใจในพระองค์ แล้วก็พูดแล้วก็คิดถึงพระเยซู ขอให้ตัวของเราเนี่ยจมหายเข้าไปในพระองค์เลย ขจัดความสงสัยออกไปให้หมดซะ ขับไล่ความกลัวออกไป แล้วก็กล่าวร่วมกับอัครทูตเปาโล เหมือนในกาลาเทียบทที่สองข้อยี่สิบที่บอกว่า ข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า และชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายตอนนี้ ข้าพเจ้าก็ดำเนินอยู่โดยศรัทธาในพระบุตรของพระเจ้า ผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้า และได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า คำพูดเหล่านี้กำลังบอกเราว่า ให้เราพักพิงอยู่ในพระเจ้า พระองค์จะคอยเฝ้ารักษาสิ่งที่เรามอบถวายให้กับพระองค์ ถ้าเรายอมมอบถวายตัวของเราให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์แล้ว พระองค์จะนำพาเราให้เป็นยิ่งกว่าผู้ที่มีชัยชนะโดยทางพระองค์ผู้ทรงรักเราเลย ตอนที่พระคริสต์ทรงรับธรรมชาติของมนุษย์ไว้ในพระองค์เนี่ย พระองค์ก็จะผูกมัดมนุษยชาติไว้ด้วยความรักที่ไม่มีอำนาจใดจะมาทำให้ขาดสะบั้นไปเลย ยกเว้นแต่จะเป็นทางเลือกของเขาเอง ซาตานจะคอยยื่นข้อเสนอจูงใจชักชวนให้เขาเนี่ยตัดความสัมพันธ์อันนี้อยู่สม่ำเสมอ เพื่อที่เราจะออกไปจากพระคริสต์ แต่นี่คือสิ่งที่เราต้องคอยระวัง คอยบากบั่น แล้วก็คอยอธิษฐาน เพื่อไม่ให้สิ่งใดๆมาชักนำให้เราออกไปจากพระคริสต์ เพราะว่าเราเนี่ยมีเสรีภาพที่จะทำอย่างนี้ได้เสมอนะ แต่ขอให้ตาของเราเนี่ยจ้องไปที่พระคริสต์ตลอดเวลา และพระองค์ก็จะทรงคุ้มครองรักษาเรา เวลาที่เรามองไปที่พระคริสต์เราก็จะปลอดภัย ไม่มีสิ่งใดที่จะมาทำให้เราถอยห่างออกไปจากพระหัตถ์ของพระองค์ได้ ขณะที่เราเฝ้ามองพระองค์อยู่เสมอนั้น ในโครินธ์ฉบับที่สองบทที่สามข้อสิบแปดได้กล่าวไว้ว่า เปลี่ยนไปเป็นเหมือนพระฉายาขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไป เช่นอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นพระวิญญาณ อันนี้จะเป็นวิธีที่อัครสาวกในยุคแรกเนี่ยได้รับพระฉายาของพระผู้ช่วยให้รอดอันเป็นที่รักของพวกเขาทั้งหลายเลย เวลาที่สาวกเหล่านั้นได้ยินพระดำรัสของพระเยซู พวกเขาก็จะตระหนักดีว่าพวกเขาต้องการพระองค์ พวกเขาเนี่ยตามหาแล้วก็ได้พบ พวกเขาก็ได้ติดตามพระองค์ไป พวกเขาก็จะอยู่ร่วมกับพระองค์ในบ้าน บนโต๊ะอาหาร ในห้องชั้นใน ในทุ่งนา พวกเขาจะอยู่กับพระองค์ในฐานะที่เป็นนักเรียนอยู่กับอาจารย์ พวกเขาก็จะรับบทเรียนแห่งความจริงศักดิ์สิทธิ์จากพระโอษฐ์ของพระองค์ทุกวัน พวกเขาก็จะมองดูพระองค์เหมือนกับบ่าวที่มองดูนาย เพื่อที่จะเรียนรู้หน้าที่ของสาวกเหล่านั้น ในยากอบบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดบอกไว้ว่า เป็นมนุษย์ที่มีสภาพเหมือนกับเราทั้งหลาย พระธรรมกำลังบอกเราว่า พวกเขามีสงครามที่จะต้องต่อสู้กับความบาปเหมือนกับเรา พวกเขาต้องการพระคุณเดียวกันเพื่อที่จะดำรงชีวิตที่บริสุทธิ์ เรามาดูตัวอย่างท่านยอห์น สาวกที่พระองค์ทรงรัก ยอห์นเป็นผู้ที่สะท้อนถึงพระลักษณะของพระผู้ช่วยให้รอดได้มากที่สุด ยอห์นก็ไม่ได้มีอุปนิสัยที่น่ารักอย่างนี้ติดตัวมาแต่เกิด ยอห์นไม่เพียงแต่เป็นคนที่ถือรักษาสิทธิ์ของตนเอง แล้วก็ทะเยอทะยานหาเกียรติยศเท่านั้น แต่ว่าท่านก็ยังเป็นคนหุนหันพลันแล่น แล้วก็ไม่พอใจเมื่อถูกคุกคาม แต่เวลาที่ท่านได้มองเห็นพระลักษณะของพระองค์ ท่านก็มองเห็นความบกพร่องในตัวเอง แล้วก็ได้ถ่อมใจลง ท่านก็มองเห็นพละกำลังและความอดทนนาน อำนาจและความอ่อนโยน ความยิ่งใหญ่และก็ความถ่อมตนที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันของพระบุตรของพระเจ้า สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ได้เติมจิตวิญญาณของท่านให้เต็มล้นไปด้วยความเลื่อมใสและความรัก วันแล้ววันเล่าที่ผ่านไป จิตใจของท่านก็ถูกชักนำเข้าไปหาพระคริสต์ จนกระทั่งความรักที่ท่านมี เพื่อถวายพระอาจารย์ของท่านทำให้ท่านมองไม่เห็นตัวเอง อารมณ์ขุ่นเคือง และทะเยอทะยาน ก็ได้ยอมสยบต่ออำนาจแห่งการหล่อหลอมของพระคริสต์ อิทธิพลของการบังเกิดใหม่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็ได้เปลี่ยนแปลงจิตใจของท่านใหม่ อำนาจความรักที่ท่านมีในพระคริสต์ได้กระทำให้อุปนิสัยเปลี่ยนแปลงไป นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าเราเข้าร่วมเป็นหนึ่งกับพระเยซู เหมือนกับพระคริสต์ทรงสถิตอยู่ในจิตใจ ธรรมชาติทั้งหมดก็จะเปลี่ยนไป พระวิญญาณของพระคริสต์ความรักของพระองค์จะทำให้จิตใจเราอ่อนโยน วิญญาณจิตก็จะสงบ และยกระดับความคิดและความปรารถนาไปยังพระเจ้าและสวรรค์ ตอนที่พระคริสต์เสด็จขึ้นสวรรค์ ผู้ติดตามพระองค์ก็ยังรู้สึกว่าพระองค์เนี่ยทรงสถิตร่วมอยู่ด้วยหรือเปล่า เป็นความรู้สึกของการทรงสถิตอยู่ด้วยแบบส่วนตัว ซึ่งเต็มไปด้วยความรักแล้วก็มีชีวิตชีวา พระเยซูพระผู้ช่วยให้รอด ผู้ได้ทรงดำเนิน สนทนาอธิษฐานร่วมกับพวกเขา พระองค์ผู้ได้ตรัสความหวัง และก็ประโลมจิตใจของพวกเขา ขณะที่ข่าวสารแห่งสันติสุขยังอยู่ที่ริมพระโอษฐ์นั้น พระองค์ก็ได้ถูกรับขึ้นไปบนสวรรค์ พระสุรเสียงของพระองค์ดังกลับมาจากหมู่เมฆอันเป็นที่ประกอบไปด้วยเหล่าทูตสวรรค์ที่กำลังรับพระองค์ขึ้นไป ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ ยี่สิบ บอกว่า นี่แหละ เราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค พระธรรมข้อนี้กำลังบอกเราว่า พระองค์เสด็จขึ้นไปบนสวรรค์ด้วยพระวรกายของมนุษย์ พวกเขาทราบดีว่าพระองค์เนี่ยประทับอยู่บนเบื้องพระที่นั่งของพระเจ้า ยังทรงเป็นพระสหายเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเขา พระเมตตาของพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะ พระองค์ทรงมีส่วนร่วมกับมนุษยชาติที่ตกอยู่ในความทุกข์ยากลำบาก พระองค์ทรงเสนออำนาจที่มีอยู่ในพระโลหิตประเสริฐต่อเบื้องพระพักตร์ของพระบิดา ทรงแสดงให้เห็นบาดแผลที่พระหัตถ์และพระบาทของพระองค์ เพื่อที่จะเป็นเครื่องระลึกถึงราคาที่พระองค์ได้ทรงจ่าย เพื่อผู้ที่พระองค์ทรงไถ่ให้ พวกเขาทราบดีว่าพระองค์ทรงเสด็จไปสวรรค์เพื่อเตรียมที่ให้พวกเขา และพระองค์ก็จะเสด็จกลับมาอีก แล้วก็จะรับพวกเขาไปอยู่ด้วยกับพระองค์ เมื่อพวกเขาได้ร่วมประชุมกันภายหลังจากที่พระองค์เสด็จกลับขึ้นไปบนสวรรค์แล้ว พวกเขาก็ร้อนรนเพื่อที่จะทูลขอต่อพระบิดาในนามของพระเยซู พวกเขาก้มลงอธิษฐานด้วยความเกรงขามและก็จริงจัง พวกเขาทบทวนคำสัญญาครั้งแล้วครั้งเล่า ในยอห์นบทที่ สิบหก ข้อ ยี่สิบสาม และข้อ ยี่สิบสี่ บอกว่า ถ้าท่านขอสิ่งใดจากพระบิดา พระองค์จะประทานสิ่งนั้นให้แก่ท่านในนามของเรา แม้จนบัดนี้ท่านยังไม่ได้ขอสิ่งใดในนามของเรา จงขอเถิด แล้วจะได้ เพื่อความชื่นชมยินดีของท่านจะมีเปี่ยมล้น พวกเขายื่นมือแห่งความเชื่อให้สูงขึ้นแล้วก็สูงยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยข้อสรุปที่ยิ่งใหญ่ว่าในโรมบทที่ แปด ข้อ สามสิบสี่ กล่าวว่า พระเยซูคริสต์ผู้ทรงสิ้นพระชนม์แล้ว และยิ่งกว่านั้นอีก ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตาย ทรงสถิตณเบื้องขวา พระหัตถ์ของพระเจ้า และทรงอธิษฐานขอเพื่อเราทั้งหลายด้วย พระคำอันนี้กำลังบอกเราว่าในเทศกาลเพนเทคอสต์ องค์พระผู้ช่วยก็ได้เสด็จมาอยู่ร่วมกับพวกเขาด้วย เป็นองค์พระผู้ช่วยที่พระคริสต์ได้กล่าวถึง ในยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อ สิบเจ็ด และบทที่ สิบหก ข้อ เจ็ด กล่าวว่า ทรงสถิตอยู่กับท่าน และพระเจ้าก็ตรัสต่อไปอีกว่า การที่เราจากไปนั้นก็เพื่อประโยชน์ของท่าน เพราะถ้าเราไม่ไป องค์พระผู้ช่วยก็จะไม่เสด็จมาหาท่าน แต่ถ้าเราไปแล้ว เราก็จะใช้พระองค์มาหาท่าน พระคำกำลังจะบอกเราว่า นับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเนี่ย พระคริสต์ก็ทรงสถิตอยู่ร่วมในจิตใจของเหล่าบุตรทั้งหลายของพระองค์ โดยทางพระวิญญาณอยู่ตลอดเวลา การที่จะเข้าร่วมเป็นหนึ่ง ระหว่างพวกเขากับพระองค์ ก็ใกล้ชิดยิ่งกว่าในสมัยที่พระองค์ทรงอยู่ร่วมกับพวกเขาซะอีก ความมีชีวิตชีวา ความรัก และอำนาจที่พระคริสต์ทรงสถิตอยู่ร่วมกับพวกเขาได้ส่องผ่านพวกเขาออกมา เพื่อให้มนุษย์ที่มองเห็นพวกเขาจะมีข้อความดังในกิจการของอัครทูตบทที่สี่ข้อสิบสามที่ว่า มนุษย์ที่มองเห็นพวกเขาจะประหลาดใจแล้วสำนึกว่าคนทั้งสองเคยอยู่กับพระเยซู จริงๆแล้วพระคริสต์ทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเหล่าสาวกเลย ในทุกวันนี้พระองค์ก็ทรงปรารถนาที่จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของบรรดาลูกๆของพระองค์เหมือนกัน เพราะในคำอธิษฐานสุดท้ายร่วมกับพระสาวกกลุ่มเล็กๆที่มาเข้าเฝ้าพระองค์นั้น ในยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อยี่สิบ พระองค์ตรัสว่า ข้าพระองค์มิได้อธิษฐานเพื่อคนเหล่านี้พวกเดียว แต่เพื่อคนทั้งหลายที่วางใจในข้าพระองค์ เพราะถ้อยคำของเขา พระเยซูทรงอธิษฐานเผื่อเรา และพระองค์ก็ทรงเชิญชวนให้เราเข้าร่วมเป็นหนึ่งกับพระองค์ เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงเป็นหนึ่งเดียวร่วมกับพระบิดา ช่างเป็นการเข้าร่วมเป็นหนึ่งที่ดีอะไรอย่างนี้เนาะ พระผู้ช่วยให้รอดทรงกล่าวถึงพระองค์ซึ่งเป็นคำกล่าวในยอห์นบทที่ห้าข้อสิบเก้าและยอห์นบทที่สิบสี่ข้อสิบ ที่ว่า พระบุตรจะกระทำสิ่งใดตามใจไม่ได้ พระบิดาผู้ทรงสถิตอยู่ในเราได้ทรงกระทำพระราชกิจของพระองค์ พระคำเหล่านี้บอกเราว่าเวลาที่พระคริสต์ทรงร่วมสถิตอยู่ในจิตใจของเราแล้ว พระองค์จะทรงกระทำกิจอยู่ภายในเรา ดังในฟิลิปปีบทที่สองข้อสิบสามที่ว่า ให้ท่านมีใจปรารถนาทั้งให้ประพฤติตามชอบพระทัยของพระองค์ จะเห็นว่าเราจะทำกิจได้เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงทำเลย และเราก็จะแสดงออกด้วยพระวิญญาณจิตเดียวกัน และด้วยเหตุอย่างนี้ เราก็จะรักและก็เข้าสนิทกับพระองค์ เหมือนในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบห้าที่บอกว่า เราจะเจริญขึ้นทุกอย่างสู่พระองค์ผู้เป็นศีรษะคือพระคริสต์ เคล็ดลับที่แปด เติบใหญ่ขึ้นในพระเยซู พระคัมภีร์เรียกการเปลี่ยนแปลงจิตใจที่ทำให้เราได้เป็นบุตรของพระเจ้าว่าการบังเกิดใหม่ พระคัมภีร์ยังเปรียบเทียบการบังเกิดใหม่นี้กับการแตกหน่อของเมล็ดดีที่ชาวนาหว่านลงไป ในทำนองเดียวกัน ผู้ที่กลับใจใหม่ในพระคริสต์เปรียบเหมือนกับทารกแรกเกิด เพื่อจะจำเริญขึ้น เป็นชายและหญิงในพระเยซูคริสต์ อันนี้เป็นพระธรรมอยู่ในเปโตรฉบับที่หนึ่ง บทที่สองข้อสอง และเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบห้า เป็นการอธิบายว่าเหมือนกับเมล็ดดีที่หว่านลงในทุ่งนาเจริญงอกงามขึ้นและเกิดผล อิสยาห์บทที่ หกสิบเอ็ด ข้อ สาม ได้กล่าวว่า คนจะเรียกเขาว่าต้นก่อหลวงแห่งความชอบธรรมที่ซึ่งพระเจ้าทรงปลูกไว้เพื่อพระองค์จะทรงสำแดงพระสิริของพระองค์ ดังนั้นจึงได้มีการนำเรื่องราวชีวิตในธรรมชาติมาเป็นตัวอย่าง เพื่อช่วยอธิบายให้เราเข้าใจความจริงที่ลึกลับของชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ ปัญญาและความสามารถทั้งหมดของมนุษย์ไม่อาจทำให้เกิดสิ่งที่มีชีวิตเล็กๆที่สุดในธรรมชาติได้ ทั้งพืชและก็สัตว์จะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยชีวิตที่พระเจ้าทรงประทานให้เท่านั้น เช่นเดียวกันชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณจะบังเกิดขึ้นในจิตใจของมนุษย์ได้นั้น ก็ด้วยชีวิตที่มาจากพระเจ้า ในหนังสือยอห์นบทที่สามข้อสามบอกว่าถ้ามนุษย์ไม่ได้บังเกิดใหม่จากเบื้องบน เขาก็จะมีส่วนในชีวิตซึ่งพระคริสต์เสด็จลงมาประทานให้ไม่ได้ จริงๆแล้วการที่จะเติบใหญ่ขึ้นก็จะมีลักษณะเหมือนกับการมีชีวิต พระเจ้าทรงเป็นผู้กระทำให้ดอกตูมนั้นบาน แล้วก็จากดอกทำให้เกิดเป็นผล แล้วก็ด้วยอำนาจของพระองค์ก็จะทำให้เมล็ดเกิดขึ้น เหมือนในมาระโกบทที่สี่ข้อยี่สิบแปดที่กล่าวว่า เป็นลำต้นก่อน ภายหลังก็ออกรวง แล้วก็มีเมล็ดข้าวเต็มรวง หรือในโฮเชยาบทที่สิบสี่ข้อห้าและข้อเจ็ดที่กล่าวว่า ผู้เผยพระวจนะโฮเชยาได้บอกชนชาติอิสราเอลว่า เขาจะเบิกบานอย่างดอกพลับพลึง เขาจะเจริญขึ้นเหมือนอุทยาน จะออกดอกเหมือนเถาองุ่น และในลูกาบทที่สิบสองข้อยี่สิบเจ็ดที่บอกว่า พระเยซูทรงบัญชาให้เราพิจารณาดอกไม้ว่า